ปฐมกาลบทที่ 34 ดีนาถูกข่มขืน ฝ่ายดีนาบุตรีของยาโคบกับเรอานั้นออกไปหาผู้หญิงในถิ่นนั้น เมื่อเซเคมบุตรชายของฮาโมและคนฮิวาย ผู้เป็นเจ้านายดินแดนนั้น เห็นดีนาก็เอาไปหลับนอนข่มขืนเธอ จิตใจของเซเคมก็ผูกพันกับดีนาบุตรีของยาโคบ เขารักเธอพูดจาเอาใจเธอ เซเคมจึงพูดกับฮาโมบิดาว่าขอหญิงสาวนี้ให้เป็นภรรยาของลูก ยาโคบได้ข่าวว่าผู้นั้นทำลายความบริสุทธิ์ของดีนาบุตรีของท่าน แต่พวกบุตรของท่านอยู่กับฝูงปศุสัตว์ที่ในทุ่ง ยาโคบจึงนิ่ง คอยให้พวกเขากลับมาบ้าน ฮาโมบิดาของเซเคมก็ไปหายาโคบเพื่อพูดคุยกับท่าน เมื่อพวกบุตรของยาโคบได้ยินข่าวก็กลับมาจากทุ่ง ต่างก็ทุกข์ใจและโกรธมากที่เขา เหยียดหยามพวกอิสราเอล โดยข่มขืนบุตรีของยาโคบซึ่งเป็นสิ่งไม่สมควรทำ ฮาโมพูดกับพวกเขาว่า จิตใจเซเคมลูกชายของเรานี้ผูกพันรักใคร่กับลูกสาวของท่านมาก ขอให้นางเป็นภรรยาของเขาเถิดและเชิญพวกท่านทำการสมรสกับพวกเรา ยกบุตรีของท่านให้พวกเราและรับบุตรีของเราให้พวกท่าน พวกท่านจะได้อยู่กับพวกเรา และดินแดนนี้ก็อยู่ตรงหน้าท่านเชิญอาศัยและค้าขาย และครอบครองสมบัติในดินแดนนี้เซเคมบอกบิดาและพวกพี่ชายของหญิงนั้นว่า ขอท่านกรุณาข้าพเจ้าเถิด ท่านจะเรียกเท่าไหร่ข้าพเจ้าก็จะให้ ท่านจะเอาเงินสินสอดและของขวัญมากเท่าไหร่ข้าพเจ้าจะให้ตามที่พวกท่านบอก แต่ขอยกหญิงนั้นเป็นภรรยาข้าพเจ้า เพราะเหตุที่เซเคมทำลายความบริสุทธิ์ของดีนาน้องสาว บุตรชายของยาโคบ จึงหลอกพวกเซเคมและฮาโมบิดาของเซเคมโดยตอบว่า พวกเราไม่สามารถทำอย่างนี้ คือที่จะบอกยกน้องสาวของเราให้แก่คนที่ยังไม่ได้เข้าสุนัต จะเป็นที่อับอายขายหน้าแก่เรา เราจะยอมก็ต่อเมื่อท่าน ถือตามเราคือยอมเหมือนพวกเรา โดยให้ผู้ชายทุกคนเข้าสุนัต เราก็จะยอมยกบุตรีของเราให้แก่พวกท่าน และจะรับบุตรีของพวกท่าน เป็นภรรยาของพวกเรา และเราจะอยู่กับท่านเป็นชนชาติเดียวกัน แต่หากท่านทั้งหลายไม่ได้ฟังคำเรา ไม่เข้าสุนัตเราจะเอาบุตรีของเราไปเสีย ถ้อยคำของพวกเขาเป็นที่พอใจของฮาโมและเซเคมบุตรชายของฮาโม หนุ่มคนนั้น ไม่รีรอที่จะทำตาม เพราะเขาชอบบุตรีของยาโคบ เขาเป็นคนมีเกียรติมากกว่าใครๆในครอบครัวของบิดา ฮาโมกับเซเคมบุตรชายจึงออกไปที่ประตูเมืองบอกข่าวชาวเมืองว่า คนเหล่านี้ในเมือง กับเป็นพวกกับพวกเราให้เขาอาศัยและค้าขายในดินแดนนี้ เพราะดินแดนนี้กว้างขวางพอให้พวกเขาอยู่ได้ให้เรารับบุตรีของเขาเป็นภรรยาและยกบุตรีของเราให้เขาพวกเขาจะยอมอยู่เป็นชนชาติเดียวกับเราได้ตามข้อตกลงนี้เท่านั้น คือพวกเราที่เป็นชายทุกคนจะเข้าสุนัตเหมือนเขา ฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สมบัติของพวกเขา กับสัตว์ใช้งานอื่นๆทั้งสิ้น ของพวกเขาก็จะเป็นของเราด้วยไม่ใช่หรือ แต่ขอให้เรายอมทำตามพวกเขา พวกเขาก็จะอยู่กับเราทุกคนที่ออกไปที่ประตูเมืองก็เห็นชอบกับฮาโมและเซเคม ชายทุกคนก็เข้าสุนัตคือทุกคนที่ออกไปที่ประตูเมือง พี่ชายของดีนาแก้แค้น เมื่ออยู่มาวันที่สาม คนเหล่านั้นกำลังเจ็บบุตรชายของ สองคนของยาโคบชื่อซิเมโอนและเลวีเป็นพี่ชายของดีนาก็ถือดาบเข้าไปในเมืองที่ไม่มีการป้องกันฆ่าผู้ชายในเมืองทุกคนพวกเขาฆ่าฮาโมและเซเคมบุตรชายเสียด้วยคมดาบ และพาดีนาออกจากบ้านของเซเคมไป บรรดาบุตรคนอื่นของยาโคบ เข้าไปที่คนตายและปล้นเมืองนั้นเพราะคนเมืองนั้นทำลายความบริสุทธิ์ของน้องสาว พวกเขาอยู่กับฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงลาและข้าวของในเมืองและในนาไป เอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปและจับบุตรภรรยาของคนเหล่านั้นทั้งหมดไปเป็นเชลย ริบของในบ้านไปเสียทั้งสิ้น ฝ่ายยาโคบจึงพูดกับซิเมโอนและเลวีว่า เจ้าทำให้พ่อเดือดร้อนโดยทำให้พ่อเป็นที่เกลียดชังของคนดินแดนนี้คือคนคานาอันกับคนเปริซี พ่อมีผู้คนน้อยนักถ้าพวกนั้นรุมโจมตีพ่อก็จะทำให้พ่อและครอบครัวถูกทำลายแต่พวกเขาตอบว่า มันจะทำกับน้องสาวของเราเหมือนหญิงโสเภณี ได้หรือ